เศษวิเศษ อานิตานาตาเบสต้องรักคนแบบนั้น ฉันฉันฉันนั้นไปฉันฉันฉัน ให้อาจจะมองให้อยากให้เต้นแบบนั้นเราต้องเต้นโชว์ในหลวง เราต้องเต้นโชว์ในหลวงในหลวงไม่มีตังอะไรเลยเราคนไทย ไม่มีตังเลย พวกเราไม่รวยเลยเพราะประเทศไทยไม่รวยเลยสักนิดหนึ่งเพราะเป็นคนนั้นนี่เอง คนแบบนั้นต้องรักคนแบบนี้ คนที่สามมันยังไม่เลี้ยงจงใจ อยากให้มันรักรักให้มันรักรักให้ไปโชนสองไกลจะมองรักรักให้คนที่รักรักให้คนที่รักรักให้นั้นแต่ใจอยากให้โลกคือคนหนึ่ง หนึ่ง จบ หักที่10แล้วนะ หักที่10นะ ไปแล้วจำไม่ได้แล้ว หักที่10จำไม่ได้แล้ว
เอาจำได้
รถไฟขบวนรถไฟขบวน ต้องเป็นขนาดนั้น ต้องเป็นขนาดนั้นให้เราต้องทำประชนให้เราเป็นคนไทยแบบนั้นนี่เองดาราในสวยสวยในราในสวยสวยที่ราในสวยสวยเวลาให้คำคำไอ้อันตรายลายไม่ต้องกลัวห่วงห่วงไปทนใจไหลจะให้รักให้เป็นทุกคนให้อย่างแต่ลายลายให้มันจะลายลายให้มันจะลายก็จะลายจะเป็นใจ ให้มันจะลายลายให้มันจะลายลายให้มันจะลายก็จะลายทุกคน ให้มันจะลายลายให้มันจะลายลายให้มันจะลายมาพี่เราที่บันได ให้มันจะลายลายไม่บอก ที่รักเธออีกคนหนึ่งคนหนึ่ง คนที่จะรักรักให้คนที่ซึ้ง ในใจคนหนึ่งเราต้องรักในหลวงแบบนั้นเราต้องรักพ่อแม่ เราต้องรักพ่อแม่ เราต้องเป็นคนไทยแบบนั้นต้องรัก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 แท้ของเรานี่เอง ที่เราเป็นคนพิเศษอย่างนั้น ของเราของพ่อของแม่ยังเคย
อ่ะดีกีตาร์ด้วย
ให้อ่านจาให้ยาลาเฮลให้อันตรายอยากก็มองที่ถึงให้อันตรายลายถึงมันจะลายลายถึงมันจะลายลาย
ดีกีตาร์ด้วย ไหนเลย โอ้โห
ให้มองร้ายร้ายให้มองก็ร้ายร้ายให้ต้องทำบัตรประชนแบบนั้นเองให้เราจะร้ายร้าย
อย่าที่ท้าย มันไปใช้อันเก่าได้ยังไงวะไม่เข้าใจ
ให้ไม่จะร้าย
กลับไปยืนเก้าเลย
ร้ายให้คนที่ร้ายมันเรารักกัน
1 5 ตัว 0 5ตัว ที่ต้นตั้งไว้หายหมดเลย
เนี่ย
ให้ยางก็ร้ายร้ายให้มันจะร้ายร้าย
เออรู้ว่าเวลามันเป็นลงโปรแกรมใหม่แล้วมันโละไงวะ
1 หาตัว0
ให้มันต้องรอที่จะฟัน
5 ตัวไหม
เออแต่นี่ใช้เหมือนเดิมแล้วใช้เหมือนต้นตั้งใหม่นะ
รู้กัน ไอ้อันต้องร้ายร้ายไอ้มัน
นะ
2 5 ตัว1
ต้องร้ายร้ายมันต้องมารู้คนคนเธอทุกคนไอ้อันต้องร้ายร้าย
5 ตัว แล้ว ก็มันจะขึ้นของ
ให้มันด่าร้ายร้าย
ขึ้นชื่ออนุญาตแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะ
แต่ตอนนี้เครื่องมันจำแหละไม่พ้นแหละ
เหนื่อย
เนี่ยสมมติมา
ภาค11หนูแต่งใหม่แล้วนะภาค 11ภาค11มีถึงภาค 11 เฉยๆหนูลืมไปว่ามีถึงภาค11เอา
ก็ เนี่ย อนุญาตเนี่ย ถ้านุก็คือเนี่ย คือ connect เนี่ยมันก็ไม่พ้นเลยแหละมันต่อปุ๊บก็ใช้ได้เลย
ต้องเอาภาคผมอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้